ครับผมมื้อนี้ก็มาฮอดวัดป่าหินเกิ่งครับอำเภอมัญจาคีรีครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง องค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผมปางไสยาสน์ เป็นปางไสยาสน์หรือว่า บางคนก็เอิ้นปางปรินิพพานครับปางปรินิพพานนะครับผมองค์นี้เป็นปางปรินิพพานครับ วัดป่าหินเกิ่ง มัญจาคีรีขอนแก่นเฮาครับพี่น้อง ครับเสร็จสรรพไปด้วยดีครับ การต่อเติมหรือว่าการก่ออิฐ ก่อปูน นะครับ อันนี้ก็ เพิ่งเสร็จสรรพไปเมื่อกี่วันผ่านมาเลยครับพี่น้อง นะครับก็ได้ปูนได้หยังก็ ไม้กลายเป็นหินนะครับหรือว่า บางคนก็เอิ้น ฟอสซิลนะครับยุค วิทยาศาสตร์เขาจะเอิ้น ฟอสซิลหินนะครับ หรือว่าไม้กลายเป็นหินนะครับมาแปะตามองค์พระพุทธรูป ปางปรินิพพานครับว่ามันปางไสยาสน์ปางปรินิพพานครับผม วัดป่าหินเกิ่งพี่น้อง อยู่นี่ก็เหลือแต่ทาสีครับ เหลือแต่ทาสี หลวงตาเราก็ บ่มี ผู้มาซอยเราก็ทาสีผู้เดียวครับ ขนาดหลวงตาเราบ่ค่อยสบายเด้อพี่น้องนั่งรถเข็นครับผม ย่างก็บ่ได้ครับย่างบ่ได้ต้อง มันย่างได้ก็ต้องใส่ เครื่องซอยครับคือไม้พยุงไปนะครับ นี่ครับหลวงตาก็มีความ มานะพยายาม <laughs> ความอดทนครับ คิดว่าเงาครับพี่น้อง พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับหลวงตาเพิ่นทาสีเอง ผู้เดียวเพิ่นครับหลวงตาบ่มีผู้ใดมาซอยเพิ่นนะครับผม เห็นแล้วก็น่า หดหู่ใจพี่น้องเอ้ย เพิ่นสร้างไว้เพิ่นก็สร้างไว้ให้ส่วนรวมครับ เพิ่นบ่ได้สร้างไว้เป็นส่วนบุคคลนะครับผมสร้างไว้เพื่อ ให้นี่ละ สืบทอดพุทธศาสนาเฮา นะครับผมเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของ ประชาชนเฮานี่แหละครับผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนะครับผม สร้างไว้เพื่อส่วนรวมนะครับ เหลือแต่ทาสีนะครับ องค์พระก็ติด หินหรือว่าหินติดไม้กลายเป็นหินนะครับเพิ่นเอามาติดตามองค์พระบ่ได้ใส่อิฐบล็อกนะครับเป็นหิน เป็นไม้กลายเป็นหินครับมาติดตามองค์พระเหลือแต่ทาสีครับ เหลือแต่ทาสี ตามมาครับภาพเบิ่งข้างในครับ ภายในองค์พระนะพี่น้อง องค์ใหญ่ขนาดนี้ครับนี่ ผู้ขายืนนี่ซ้ำนี่องค์ใหญ่ขนาดเลยความยาว45เมตรครับ40กว่าเมตรครับผม ความสูงก็ประมาณตึก2ชั้นครับ ซ้ำตึก2ชั้น ที่เห็นอยู่นี่ก็ติดทางนะครับพี่น้อง ก็มีทางผ่านนะครับทางไปไร่ไปนาของชาวบ้านเฮานี่ล่ะ ไปไร่ไปนาเพิ่น ครับวัดป่าจริงครับวัดป่าอีหลีครับเนี่ย แต่ว่าก็มีทางผ่านเพื่อ ผู้ชาวไร่ชาวนาเฮาก็เพิ่นก็ผ่านไปผ่านมา ได้เห็นครับ ได้กราบได้ไหว้นะครับผม วัดป่าหินเกิ้ง อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ ก็มันยังบ่ทันสมบูรณ์แบบเด้พี่น้อง แต่ก็ได้แล้ว 90% ครับ คงเหลือแต่ทาสีเนาะครับเก็บรายละเอียดต่างๆครับผม อันนี้ก็คือด้านหลังขององค์พระ ไม้ยูคาครับเห็นนั่งร้านเป็นไม้ยูคา บ่มีเหล็กเลยพี่น้องใส่แบบ <laughs> ย้อนยุคอีหลี <laughs> ใส่ไม้ยูคานะครับมาเฮ็ดเป็นนั่งร้าน พาเบิ่งภายใน องค์พระ โอ้มืดแฮงแต่ มืดขนาดเลยครับพี่น้อง นี่ครับภายในองค์พระครับ มืดตึ๊ดตื้อเลยครับ บ่าวเลาะฮ้านก็บ่ได้ใส่ ผู้ขาก็บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นมานำเด้นี่ <laughs> ครับมืด บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นก็อาจสิสั่นแหน่แต่เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ภายในองค์พระ ครับไปเหลือแต่เก็บรายละเอียดครับเหลือแต่เก็บรายละเอียดต่างๆ บ่ได้มาหลายเดือนแล้วก็ มีความแตกต่างเก่าหลายพี่น้อง 90% แล้วครับเหลือแต่เก็บรายละเอียด โอ้ช่างเพิ่นก็เฮ็ดงานแน่นอนอยู่ ช่างชุดนี้ก็ได้ โอ้ใหญ่เลยครับพี่น้องพระองค์นี้ใหญ่แฮง ภายในนี่ว่าเป็นห้องโถง พักผ่อนหรือว่านอนได้สบายหลายชีวิตแล้วล่ะอยู่นี่ก็ได้ <laughs> แต่ว่าก็บ่เหมาะบ่ควรครับเพราะว่า เป็นพระพุทธรูป นะครับเป็นพระพุทธรูปหรือว่าพุทธเงาของพุทธองค์นะครับผม เฮาสร้างพุทธเงาไว้ ให้เพื่อได้ให้ชนรุ่น เก่ารุ่นหลังได้กราบไหว้ครับเพื่อบ่ได้สูญสิ้นไป วัตถุหรือว่า ก็เป็นวัตถุแหละครับแต่ว่าเป็นวัตถุ มงคล เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของ คนทั้งรุ่นเก่าทั้งรุ่นใหม่ครับ ให้จารึกไว้ถ้าเฮาบ่จารึกไว้บ่เฮ็ดไว้ ยุคต่อไปก็อาจสิลืมครับว่าพระพุทธรูปเป็นแบบใดนะครับผมเฮาต้องจารึกไว้ ทุกยุคทุกสมัยครับถ้าก่อนพุทธกาลก็มีไว้ครับ เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจครับผม ถาวรวัตถุก็แม่นครับ สร้างไว้ให้คนทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ได้เห็นนะครับ ได้ประจักษ์ตาว่า โอ้พุทธศาสนาเฮายังมีอยู่ครับยังคงไว้ให้คนทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้ ศึกษานะครับ บ่ถิ่มบ่ปะบ่ถิ่มบ่ลืมครับ 90% แล้วครับ เหลือแต่ทาสีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้บ่าวเลาะฮ้านนะครับ บ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำเครือวันก็มาครับ มาทำบุญนำหลวงตาครับ หลวงตาเพิ่นก็เป็นเจ้าอาวาสมีอยู่องค์เดียว รูปเดียว ลาวก็อาพาธ ลาวก็บ่ค่อยสำบายนะครับผม ลาวก็เป็นมาได้หลายปีนะครับ ลาวเป็นเกี่ยวกับระบบเส้นระบบเอ็นครับ ย่างบ่ได้ครับ ต้องได้นั่งรถเข็น เว้าก็บ่ชัดนะครับหลวงตา เพิ่นก็ยังมีความมานะนะครับ อดทนมานะ อดทนขันติ อดทน ทาสีครับ เพิ่นทาสีได้ <laughs> นี่ครับที่เห็นครับ เป็นคราบแดงๆ จุดแดงๆ นี่คือฝีมือหลวงตาเพิ่นทานะครับ ครับผม เพิ่นก็ทาไปเรื่อยๆครับ ตามกำลังที่เพิ่นมี ตราบใดที่มีกำลังอยู่ ลาวก็สิทาไปเรื่อยๆครับ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับผม วอนนะครับ วอนผู้ที่มีบุญวาสนา หรือว่าผู้ที่มีใจเป็นบุญเป็นกุศลครับ อยากมาร่วมสร้าง เหลือแต่ทาสี หรือสิมาทาเองก็ได้ครับ หรือสิซื้อสีมาถวายทั้งหลวงตาเพิ่นก็ได้ครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ประมาณ 90% แล้วครับ เป็นปางปรินิพพานครับ ปางปรินิพพานกับปางไสยาสน์นี่คล้ายๆกันนะครับ ได้ครับพี่น้อง เป็นคล้ายๆกันครับ ครับผม ฝากด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีใจเป็นกุศลนะครับ อยากมาทำบุญนะครับ มาร่วมทำบุญ อยู่วัดป่าหินเกิ่งครับ มาทางขอนแก่นก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ทางเข้ามาก็ประมาณ ห่างจากถนนใหญ่มาก็ประมาณ 4 โลครับ ประมาณ 3-4 โลนะครับ ฮอดวัดป่าหินเกิ่งประมาณนี้ครับ ก็อยู่ในเติบอยู่ครับ เป็นวัดป่าอีหลีครับผม ครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเด้อ กดแชร์กดไลค์บอกบุญบอกพี่บอกน้องเฮานะครับ ผู้ที่มีใจเป็นกุศลครับผม มาร่วมสร้างซอยกันนะครับ มาร่วมสร้างร่วมแปลง หรือว่าร่วมทะนุบำรุงพุทธศาสนาเฮาไว้ครับ สร้างถาวรวัตถุไว้ให้คนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้กราบไหว้แบบบ่ลืมนะครับผม ได้บ่ลืม ครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาชมช่องศรัทธาแชนแนล โอ้ย บ่ <laughs> ช่องบ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อครับ หรือว่าจะติดตามทั้งช่องศรัทธาแชนแนลก็ได้นะครับเด้อ ผู้ข้าได้อัปโหลดวิดีโอให้เบิ่งนะครับผม ทั้งสองช่องนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม กดแชร์ กดไลค์ กดบอกใบบุญไปทั้งพี่น้องเฮาครับ พี่น้องป้องปายผู้ที่มีใจอันเป็นกุศลครับ ได้เข้ามาเบิ่งในช่องของผู้ข้าครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับผม กดซับสไครบ์ ซับขาได้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับ